เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก่อเรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งทิ้งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่ คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
ขุนแผน แสนสถาน
ข้ารู้สึกไม่สบายใจเลย ที่ต้องมาทำกับศพชายคนนี้อย่างนี้
ศพนี้ยกร่างให้ท่านเจ้าเมืองแล้วอย่าถือสาเลยขอรับ
ข้ากำลังแผ่เมตตาให้กับชายคนนี้อยู่
กระผมทำด้วยขอรับ
กระผมด้วยขอรับ
ดี งั้นพวกเรามาแผ่เมตตาให้กับชายคนนี้กันเถอะ
ขอรับ
เอาล่ะ สรุปว่ายังไงนายมทิน
มันเป็นลายแทง ลายแทงขุนสมบัติ จุดที่ซ่อนสมบัติอยู่ตรงกลางหัวพอดีขอละ
เป็นลายแทงสมบัติเหรอ
ขอรับ
อ้าวมาพอดีเลยท่านขุน
มีอะไรขอรับท่านเจ้าเมือง
พอดีข้าอยากจะถามว่าแผนที่เมืองกาญจน์อยู่ในการดูแลของท่านใช่หรือไม่
โอ้ไม่ได้อยู่นะขอรับ น่าจะอยู่ที่ห้องท่านบรรสอนนะขอรับ
ขอรับแผนที่เมืองกาญจน์อยู่ที่ห้องกับผมขอรับ หัวหมู่
ขอรับ ให้ไปเอามาให้ท่านเจ้าเมืองหรือไม่ขอรับ
ถูกต้อง ไอ้โหม
เดี๋ยวเองไปกับข้า จะได้รู้ว่าอันใดอยู่ที่ไหน วันหลังจะได้ใช้งานเองได้บ้าง
ขอรับ
เข้มแล้ว ข้าล่ะ
เองน่ะรู้มากไปแล้วไอ้ขำ อยู่เฉยๆบ้าง
โอ้โห เฮ้ย ใหม่ลืมเก่าเลยเหรอ
เจ้าขำ หัวหมูเข้มน่ะพูดถูกแล้ว เจ้าน่ะมันเป็นคนเก่า และพวกเราทุกคนก็ล้วนเป็นคนเก่าทั้งนั้น เรามีหน้าที่ฝึกคนใหม่ให้มาแทนที่เรา เจ้าจำเอาไว้นะไม่มีใครอยู่ไปตลอดกาลหรอก เราจะต้องหาตัวตายตัวแทนเข้าใจหรือไม่
ก็เข้าใจขอรับ ท่านเจ้าเมืองคิดว่าไอ้โหมจะมาทำหน้าที่แทนกระผมเลยขอรับ
มันก็ไม่แน่หรอกคนขำ ถ้าเจ้าโหมันไฟดีวาสนาเด่นดวงสูง มันก็อาจจะมานั่งแทนข้าเขาได้
แต่ก็ผมคิดว่าเจ้าโหม ยังไม่มีบารมีถึงท่านเจ้าเมืองนะขอรับ ท่านสอน
นี่ขอรับท่านเจ้าเมือง
ท่านเจ้าเมืองขอรับ บารมีกับวาสนาแตกต่างกันอย่างไรขอรับ
บารมีก็คือการสร้างความดีอย่างยิ่งยวด จนชาวบ้านได้รู้ได้เห็นและยกย่องสรรเสริญนั่นก็คือบารมี ข้าจะยกตัวอย่างพระเวสสันดร ท่านสละได้แม้กระทั่งลูกกับเมีย นั่นก็คือท่านสร้างทานบารมี
อย่างเช่นเจ้าเมืองเนี่ย เป็นคนที่ขยันขันแข็งทำความดีเพื่อชาวบ้านน่าจะเรียกว่า เป็นคนมีวิริยะบารมี ท่านมีความเพียรในการทำความดีละเว้นความชั่วทุกชนิด มีมานะบักบั่นเพื่อกิจของชาวบ้าน ในทางธรรมเรียกว่าการมีวิริยะ
ขอบใจมากท่านขุน ท่านเองก็รู้เรื่องธรรมะไม่ใช่ย่อยเลยนะ
กระผมไม่ได้บวชเรียนมา แต่ก็มีหนังสือธรรมะสะสมไว้มากมายเชิญนขอรับท่านเจ้าเมือง
ดีแท้ เอาล่ะ เรามาว่ากันเรื่องวาสนานะ วาสนาก็คือความเจริญรุ่งเรือง ถึงไม่มีบารมีแต่ก็มีความเจริญก้าวหน้ามียศถาบรรดาศักดิ์ได้นั่นก็คือเรียกว่าวาสนาดี ข้าจะยกตัวอย่างเจ้าพญาฉิม รายนี้ไม่ค่อยมีคนกล่าวถึงความดีสักเท่าใด แต่ก็มียศถาบรรดาศักดิ์นั่นก็เพราะวาสนาของน้องสาวที่เป็นถึงพระสนมยังไงเล่า
ท่านสอน บางคนมีบารมีแต่หามีวาสนาไม่ อย่างเช่นคนที่บ่นว่าทำดีไม่ได้ดีอย่างไรล่ะ บางคนมีวาสนาแต่หาได้มีบารมีไม่ เช่นชอบประจบสอพอจนได้ดิบได้ดี อย่างเช่นเจ้าพญาฉิม ก็อยู่ในข่ายที่ มีวาสนาแต่หามีบารมีอันใดไม่
ขอรับ กระผมเข้าใจแล้วขอรับ ถ้าอย่างนั้นท่านเจ้าเมืองของเราก็จะมีทั้งบารมีมีทั้งวาสนาจริงหรือไม่ครับ
<laughs> นั่นก็สุดแล้วแต่พวกเจ้าจะคิดเถิดข้าหาพูดเอาความดีใส่ตัวได้ไหม กรณีเจ้าโหมนะ ถ้ามันขยันหมั่นเพียรสร้างบารมีข้าก็มองว่า มันอาจจะมานั่งแทนข้าได้เหมือนกัน
ไม่มีทางหรอกครับ ไม่มีใครที่มานั่งแทนตำแหน่งท่านเจ้าเมืองได้หรอกครับ
จนกว่าข้าจะตายใช่หรือไม่ ดังนั้นพวกเจ้าก็อย่าคิดว่าขุนแผนจะอยู่ได้อีกยาวนานจนเกินไป กุมารทองก็เตือนพวกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือ อีกไม่นานพวกเราต้องจากจวนนี้ไปตามเพลาสมควรและจะมีรุ่นใหม่มาแทนพวกเรา
หยุดเลยพลขำ ยิ่งเจ้าพูดท่านเจ้าเมืองจะเสียเวลาสั่งสอนเจ้า
ขุนแผนขุนแผน แสนสถาน